สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ เหมือนเช่นเคยครับ พบกันแต่ละครั้งผมก็จะนำข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของคาถามาฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ สำหรับในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมได้นำข้อมูลคาถาอิติปิโสตามทิศเจ็ดแบก หรืออิติปิโสแปดทิศเจ็ดแบก มาฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ จะเรียกว่าตามทิศหรือแปดทิศใช้ได้เหมือนกันครับ แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านจะสอนมานะครับ ไม่มีกำหนดไว้ชัดเจน คือในตัวคาถานั้นเหมือนกันนะครับ ส่วนในวิธีการเรียกนั้นแล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านเรียก จะเป็นอิติปิโสตามทิศหรืออิติปิโสแปดทิศได้เช่นเดียวกันนะครับ อิติปิโสแปดทิศเป็นอีกหนึ่งคาถาที่ผู้เฒ่าผู้แก่ครูบาอาจารย์ใช้ภาวนาเพื่อป้องกันภัยอันตราย มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก เชื่อกันว่ามีคุณอเนกขนานับ108ประการ ดังจะกล่าวต่อไปนี้นะครับ สำหรับการใช้คาถานะครับ ท่านต้องขึ้นนะโมสามจบก่อนทุกครั้งนะครับ แล้วจะท่องทีเดียวทั้ง 8 บท หรือจะเลือกใช้ในบางบทตามความเหมาะสมตามความต้องการของท่านก็ได้นะครับ เพราะมีทั้งหมด 8 บท 8 ทิศนั่นเองนะครับ จะใช้แบบท่องภาวนาไปเรื่อย ท่องไปเรื่อย สวดมนต์ไปเรื่อย หรือจะเลือกใช้เป็นบางบทก็แล้วแต่นะครับ บทที่ 1 ครับ อิระชาคตระสา อิระชาคตระสา เรียกว่ากระทู้เจ็ดแบก คุ้มทิศบูรพา เสกเป่าพิษร้ายจากพิษสัตว์กัดต่อย อิระชาคตระสา เรียกว่ากระทู้เจ็ดแบก คุ้มทิศบูรพา เสกเป่าพิษร้ายจากสัตว์กัดต่อยนะครับ จากสัตว์กัดต่อย ใช้ได้หมดเลย เสกแล้วก็เป่าไปตรงจุดนั้นนะครับ 2 บทที่ 2 นะครับ ติหังจะโตโรทินัง ติหังจะโตโรทินัง เรียกว่าฝนแสนหา คุ้มทิศอาคเนย์ สำหรับบทนี้ใช้ทำน้ำมนต์ลดคนไข้ที่เจ็บป่วย ไข้ก็จะหายนะครับ ติหังจะโตโรทินัง เรียกว่าฝนแสนหา คุ้มทิศอาคเนย์ ใช้ทำน้ำมนต์ลดคนไข้ คนไข้ก็จะหายป่วยนะครับ บทที่ 3 นะครับ บทที่ 3 ปิสัมระโรปุสัตพุทธ ปิสัมระโรปุสัตพุทธ เรียกว่านารายณ์เกลื่อนสมุทรนะครับ นารายณ์เกลื่อนสมุทร คุ้มทิศทักษิณ ใช้ภาวนากันพูดผีปีศาจนะครับ ปิสัมระโรปุสัตพุทธ เรียกว่านารายณ์เกลื่อนสมุทร คุ้มทิศทักษิณ ใช้ภาวนากันพูดผีปีศาจ ถ้าท่านคิดว่าในบริเวณที่ท่านอยู่มีพูดผีปีศาจ ท่านก็สามารถที่จะใช้บทนี้นะครับ ท่องไปเรื่อย ภาวนาไปเรื่อยนะครับ พูดผีปีศาจได้ยินก็จะไม่มาวุ่นวายมายุ่งมาเกี่ยวกับท่าน ไม่มายุ่งมาเกี่ยวกับท่านนะครับ ข้อ 4 บทที่ 4 โสมนะกริถาโท โสมานะกริถาโท เรียกว่านารายณ์คลายจักร คุ้มทิศหรดี เสกสวด108คาบ ทำน้ำมนต์ไล่ผี หรือให้คนท้องดื่มกินจะคลอดลูกง่าย โสมนะกริถาโท เรียกว่านารายณ์คลายจักร คุ้มทิศหรดี เสก108จบนะครับ กันผีลดน้ำมนต์ทำน้ำมนต์ได้ให้คนท้องกินได้คลอดลูกง่ายนะครับ บทที่ 5 พระสัมสัมวิสเทพะ เรียกว่านารายณ์ขว้างจักรไตรตึงภพ คุ้มทิศประจิม เสกพรมร่างคนไข้ไล่พูดผีปีศาจได้ พระสัมสัมวิสเทพะ สำหรับบทนี้เนี่ยผมมีประสบการณ์ เมื่อก่อนผมเด็กๆ จะไปวัดกับคุณตา คุณตาจะเป็นทายก นำสวดมนต์นำคนเฒ่าคนแก่ที่ศาลาวัด ถือศีลแปดตอนเย็น กว่าจะเสร็จก็ทุ่มกว่า เวลาเดินกลับบ้านก็ต้องผ่านป่าสแก ผ่านป่าช้า ผ่านป่า ผ่านทุ่งนา กว่าจะถึงบ้านก็ดึก คุณตาบอกว่าถ้ากลัวให้หยิบดินขึ้นมาหนึ่งก้อน แล้วก็เสกคาถานี้เป่าไปที่ดิน แล้วเอาไว้ขว้างผี เวลาที่เราเห็นผี ก็ใช้ได้ครับทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นดีครับ บทที่ 6 ครับขพุทธปันทูธรรมวคะขพุทธปันทูธรรมวคะ เรียกว่านารายณ์พลิกแผ่นดิน เสกน้ำมนต์ป้องกันผีเจ้าเข้าทรง หรือถูกคุณกระทำชะงักนักขพุทธปันทูธรรมวคะ เรียกว่านารายณ์พลิกแผ่นดิน เสกน้ำมนต์ป้องกันผีเจ้าเข้าทรง หรือถูกคุณกระทำชะงักนักนะครับ บทที่ 7 ครับ บทที่ 7 วาโทโนอะมะมะวา วาโทโนอะมะมะวา เรียกว่าตวาดป่าหิมพานต์คุ้มทิศอุดร เสกได้หวายมีดข้าวสารขับไล่ผี ขับไล่ผีป่าเวลาเดินทาง บทนี้ก็เช่นกัน ใช้คู่กัน ตาผมสอนไว้ เวลาเดินตามป่า ถ้าเกิดเรากลัว เราก็ท่องบทนี้ วาโทโนอะมะมะวา แล้วก็แอม <coughs> เป็นการตวาดป่าหิมพานต์ เมื่อผีได้ยินเนี่ย ผีเขารู้ว่าเรามีของเรามีคาถา เขาก็จะไม่มาวุ่นวายกับเรา ตาผมสอนอย่างนั้น ถ้าใช้บทนี้เนี่ยคือป้องกันไม่ให้มาวุ่นวาย ส่วนอีกบทหนึ่งที่ใช้เสกดินนั้น อันนั้นเนี่ยประชิดตัวและจะถูกทำร้ายและให้ขว้างดินใส่ แต่บทนี้เนี่ยแค่กระแอมก็คือทำให้เขารู้ว่าเรามีคาถานะ เขาก็จะได้ไม่มายุ่งกับเรา ปกติแล้วตามความเชื่อ ถ้าเราไม่ไปทำอะไรเขา เขาคงไม่มาทำอะไรเรา ยกเว้นว่าเขามาขอส่วนบุญนะครับ ก็เป็นความเชื่อ ตาผมก็สอนไว้ว่าให้ตวาดด้วยบทนี้ วาโทโนอะมะมะวา แล้วก็กระแอมออกไปนะครับ บทที่ 8 ครับ อวิสสุนุสสานุสติ อวิสสุนุสสานุสติ เรียกว่านารายณ์แปลงรูป คุ้มทิศอีสาน เสกเป่าตัวเองเวลาออกจากบ้านจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อวิสสุนุสสานุสติ อวิสสุนุสสานุสตินะครับ เรียกว่านารายณ์แปลงรูปนะครับ คุ้มทิศอีสาน เสกเป่าตัวเอง เวลาออกจากบ้านจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ทั้งหมด 8 ทิศ 8 บท จะท่องทั้งหมดหรือจะเลือกใช้ในบางบท หรือแล้วแต่เราเดินทางไปทิศไหนก็ใช้ทิศนั้นก็ได้เหมือนกันครับ ขอให้มีความตั้งใจ การใช้คาถาให้ได้ผลนั้นต้องมีความเชื่อต้องมีศรัทธาในครูบาอาจารย์ที่ออกคาถามาให้ใช้ และผมบอกไว้เสมอว่า การใช้คาถาให้ได้ผลนั้นเราต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ การเป็นคนดีมีศีลธรรมนั้นประกอบไปด้วยการคิดดีพูดดีทำดี และต้องถือศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ผิดลูกไม่ผิดเมียไม่ผิดสามีชาวบ้านเขา ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพเครื่องดองของเมาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวง นั่นคือการถือศีลห้าเราถือศีลห้าศีลก็จะคุ้มครองเราแล้วในเบื้องต้น อีกทั้งต้องประพฤติปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีที่งาม ตามอริยธรรมที่ดีที่งามจึงจะเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมคาถาที่ใช้ก็จะได้ผลได้ง่ายได้เร็วได้ดีขึ้นนะครับ หลายท่านใช้คาถาไม่ได้ผล ท่านมีความเชื่อไหม ท่านศรัทธาครูบาอาจารย์ไหม ท่านถือศีลห้าท่านเป็นคนดีไหม ท่านประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีๆไหม พึงคิดเสมอว่าครูบาอาจารย์ออกคาถามาให้ใช้นั้น ครูบาอาจารย์ต้องการให้เราเป็นคนดี ถ้าเราเป็นคนดี ศีลคุ้มครองเรา คาถาที่ใช้ได้ผลก็คุ้มครองเรา นั่นเป็นเรื่องปกติของการใช้คาถาที่ครูบาอาจารย์มีวัตถุประสงค์ออกคาถามาให้เราใช้ อาจจะพูดมากนิดนึงในท้ายบท เพราะว่าต้องการให้ทุกท่านเป็นคนดี คาถาที่ใช้จึงจะได้ผลครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ